Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สำหรับการทดลองนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะ เราใส่เสื้อให้มันแล้วทำให้เขาไม่ดำแบบนี้
วันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ค่ะเคยมีคนลบไหมคะ
มีค่ะ มีทุกวันเลย เออ เออ
ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้หนูทดลองจะพาน้องๆมาค้นหาความลับสุดมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในผักและผลไม้กันค่ะ โอ้โห กินกล้วยอร่อยเลยนะ สงสัยจะชอบกินกล้วยน่าดู
พี่เพลคะหนูชอบกินกล้วยมากเลยแต่ว่าคือแม่ซื้อมาให้หนูเยอะมากจนบ้าเลยแล้วหนูกินไม่ทันน่ะพอจะมีวิธีที่ทำให้กล้วยเนี่ยมันแบบเก็บไปได้นานๆเนี่ย
อ่าแน่นอนชาบูชาบูรู้ไหมว่าในผักผลไม้ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มันมีเวทมนต์วิเศษด้วยนะ
ฮะมีเวทมนต์อยู่ในกล้วยหนูเลยเหรอ
อ่าใช่แล้วมันมีวิธีการทำให้กล้วยที่เราเห็นเนี่ยมันสุกได้ช้าลงแล้วก็ชนิดอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน
จะมีได้ไงล่ะ
อ่าชาบูก็ต้องลองไปฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์การเกษตรดูจะได้รู้วิธีการเหล่านี้อยากไปฝึกไหมล่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคจะได้เก็บกล้วยได้นานๆใช่ไหมงั้นกินหมดเดี๋ยวพี่พาพาไป นี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาบูนี่คือพี่วันนะคะ เห็นใส่ชุดแบบนี้แน่นอนว่าพี่วันต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่
วิทยาศาสตร์
วันนี้ค่ะน้องชาบูเขาอยากมาฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยค่ะพี่วันคะเพราะเขาว่าสงสัยว่าเอ๊ะผักผลไม้เนี่ยมันมีมนต์อะไรซ่อนอยู่ด้วยหรอ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้มาฝึกงานกับพี่วันนะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ฝากเด็กคนนี้ด้วยนะคะพี่วันค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะ
ตอนนักวิทยาศาสตร์การเกษตร
ทำไมวันนี้น้องชาบูถึงอยากมาเป็นนักวิทยาศาสตร์คะ
เพราะว่าหนูอยากลองทดลองว่าสมมุติถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
คิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรคะ
เออน่าจะเอาไว้ทดลองเหรอคะ
อ่าใช่คำตอบหนึ่งคือถูกเลยทดลองและวิจัยและช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะทางการเกษตรก็จะพัฒนาแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับพวกเอ่อผักผลไม้หรือว่าต้นไม้ที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดเนาะชาบูเคยทำการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรบ้างไหมคะ
ที่วาปาค่ะก็คือมันจะมีแบบเป็นช่วงๆค่ะเป็นทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็เอาก้อนน้ำแข็งมาก็เทไฟมันก็ฟู่เลย
อ๋อเป็นภูเขาไฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นนักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นมาบ้างแล้ว แสดงว่าวันนี้ต้องทำการทดลองของเราได้แน่นอนนะคะ พร้อมที่จะฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ ก่อนทำการทดลองนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่า เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมหนูสงสัยว่าทำไมเราต้องใส่ถุงมือใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวด้วยล่ะคะ
อ่า เพราะการทดลองแต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้สารเคมี สารเคมีที่มีอันตรายและไม่มีอันตราย แต่ว่าการทดลองวันนี้ไม่อันตราย ไม่ต้องใส่แว่นตาได้ วันนี้นะคะ พี่จะมีการทดลองให้น้องชาบูทดลองถึง สี่ การทดลองเลยเนาะ ก่อนที่จะทดลองเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ชิ้นแรกคือเครื่องแก้วที่เรียกว่าบีกเกอร์
บิ๊กเกอร์
ทรงเขาจะคล้ายๆแก้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
จะมีปากแหลมแบบนี้เอาไว้เทสารเคมีได้ อันนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะคะ
เออ
อันนี้เรียกว่า
ที่คีบ
อ๋อ ที่คีบ forceps หรือว่าที่คีบ ปากคีบนั่นเองนะคะ
และอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือแท่งแก้ว แท่งคนสาร เวลาเราเทสารเคมีลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะผสมกัน ส่วนอันนี้นะคะ เรียกว่าหลอดทดลอง ก็มีหลายขนาดเหมือนกัน อันนี้ขนาดใหญ่สุดที่มีในห้องนี้เลยนะ โอเค อีกอันนึงนะคะ ก็คือจานที่เอาไว้ใส่แอปเปิล อันนี้เขาเรียกว่าจานเพาะเชื้อ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเพาะเชื้อ เราเอามาวางแอปเปิลเฉยๆค่ะ
หนูอยากรู้ว่าทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือการทดลองของเราเป็นการทดลองที่หนึ่งนั่นเอง พี่ตั้งชื่อให้เขาว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศ เรามาดูกันว่าแอปเปิลจะไม่กลัวอากาศยังไง แอปเปิลนะคะ ปกติแล้วในเนื้อแอปเปิลเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า polyphenol oxidase นะคะ เขาจะทำปฏิกิริยากับสารประกอบที่ชื่อว่าฟีนอลนะคะ จะทำปฏิกิริยาได้นั้นต้องอาศัยอากาศเข้ามาช่วยด้วยมีอากาศ มีเอนไซม์ มีฟีนอล สามอย่าง ทำให้เขากลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อ่า และอีกอันหนึ่งเขาไม่ดำเพราะอะไร วิธีการทำนะคะ ให้มันขาวแบบนั้นก็คือเราจะใส่น้ำตาล
ตาลกับน้ำ
กับน้ำเปล่า น้ำหนึ่งถ้วยกับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ลงไป เทน้ำตาลลงไปก่อนนะคะ
ก็คนเหรอคะ
ค่ะ
แค่น้ำตาลกับน้ำเปล่าเนี่ยทำให้แอปเปิลเนี่ยมันไม่ดำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกับน้ำเปล่า น้ำเกลือกับน้ำเปล่า หรือว่าน้ำมะนาวกับน้ำเปล่า อันนี้ก็จะช่วยได้หมดเลย แต่จะช่วยให้เขาไม่ดำได้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองเอาแอปเปิลที่เราผ่าไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำตาลที่เราผสมไว้เลย
ลอย
อ่า มันจะลอย เรากดลงไปให้จมนิดนึง โอเค เรียบร้อย
กด
นะคะ ก็จะทำแบบนี้แล้วก็แช่เอาไว้ หนึ่งถึงสอง นาที พอเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาซับให้หมาดๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้คุณพ่อคุณแม่กินได้เลย ก็จะได้แอปเปิลที่จะมีความขาวไม่ดำแบบนี้นะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะทำไมมันไม่ถึงไม่กลัวอากาศ เราใส่เสื้อให้มันแล้วก็คือเราเอาไปจุ่มน้ำหวานแบบนี้ เสื้อที่เป็นน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ เขาก็จะไม่กลัวอากาศแล้วนะคะ
นี่ค่ะเสื้อ
เป็นไงบ้าง ง่ายไหมคะ การทดลองแรก
ง่ายมากเลยค่ะแล้ว
โอ้
เราจะได้ทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ่า การทดลองต่อไปนะคะ เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับกล้วย
อยากกิน อยากกิน
<laughs> ชอบไหมคะกล้วยอ่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
กล้วยชนิดไหนที่หนูชอบไหนลองเดินไปดูซิ
กล้วยอันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่ากล้วยอะไรเอ่ยรู้ไหม
กล้วยไม่สุก กล้วยไม่สุก
อ่ะ <laughs> กล้วยไม่สุก
กล้วย
เขามีชื่อว่ากล้วยหอม
กล้วยหอม
เนาะ อาจจะเห็นว่าเขามีหลายสีเลยเห็นไหมคะ อันนี้ยังเป็นสีอะไรอยู่
ค่ะ เขียว
อันนี้สี
เหลือง
ออกเหลืองแล้วอันนี้แหละอะไร
เน่า
หวายสีเหลืองออกเน่าไปเลยนะคะ เราจะเข้าการทดลองที่สองกัน การทดลองที่สองพี่ให้ชื่อว่ากล้วยใส่เกราะวิเศษเนาะ
ใส่กรอบพิเศษหมายถึงอะไรเหรอคะ
อ่า เกราะวิเศษในที่ในวันนี้นะคะก็คือถุงพลาสติกชนิดพิเศษก็คือถุง Active อันนี้เรียกว่าถุง Active นะคะ เวลาเอามาใส่กล้วยเนี่ยเขาจะทำให้สุกช้าลง ให้เปรียบเทียบอย่างนี้ อันนี้เห็นกล้วยสุกเยอะไหม อันนี้ตั้งไว้แค่สองวันเองนะ
เยอะเกิน
จะเน่าแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้อยู่ในถุงแบบนี้ เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมานะคะ ได้กล้วยที่มีสีเขียวเนาะ เราจะไม่อยากให้เขาสุกเกิน เราจะใส่ถุงแบบนี้
ถุงแอคทีฟ
Active เออ ถุง Active นะคะ เขาจะช่วยดูดซับนะคะก๊าซเอทิลีนที่กล้วยผลิตออกมา
ดูดซับดูดซับดูดซับ
เออ ถ้าเขาอยู่ข้างนอกแบบนี้เขาจะไม่ดูดซับก๊าซเอทิลีนนะคะ จะผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาสุกขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะไม่มีตัวดูดซับสารก๊าซเอทิลีนเนาะ อันนี้คือกล้วยหอมที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกปกติที่ไม่ใช่ Active นะคะ จะเห็นว่าอยู่ในถุง Active ยังเป็นสีอะไร
เขียว
แต่ถ้าอยู่ในถุงธรรมดาเป็นสีอะไร
สด
อ่า แต่ถ้าไม่ใส่ถุงเลย
เน่า
วาย เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นวิธีหนึ่งที่เอาไว้ช่วยเกษตรกรในการขนส่งนะคะ เอากล้วยไปขายให้ถึงมือลูกค้าที่แบบว่าได้รับแล้วยังสดใหม่อยู่เนาะ เขาจะยืดระยะเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ รู้ไหม ถ้าพี่นะคะ ให้น้องชาบูเลือกถุงว่าจะเอากล้วยใส่ถุงไหนดี น้องชาบูจะเลือกแบบไหนดีคะ แบบนี้แบบนี้เรียกว่าถุง
Active
ถุง Active เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าห้างเนาะในห้างเนี่ยส่วนมากจะใช้ถุง Active นะคะในการบรรจุกล้วยเอาไว้นะคะยืดอายุการสุกของมันนั่นเองเนาะสองการทดลองแรกนะคะเราทำเกี่ยวกับการทดลองผลไม้เนาะเดี๋ยวการทดลองอีกสองอันที่เหลือจะเป็นผักเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราใช้ผักอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พักกันแป๊บเดียวค่ะ แล้วกลับมาสนุกกับการทดลองผักพิเศษกันต่อ
ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานเนาะเขาก็ยิ่งมีฟองอากาศเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเองที่เรียกว่าก๊าซออกซิเจน
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดย Amarin Baby and Kids Fair จองบูธ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
ก่อนหน้านี้ชาบูได้รู้แล้วว่าผลไม้มีความลับซ่อนอยู่ แต่ความลับของผักก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย
การทดลองต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำการทดลองเกี่ยวกับผักกันบ้างอันนี้จำได้ไหมว่าผักชนิดนี้เรียกว่าอะไรปลูกกับอาจารย์โตไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เรียกผักสลัดนะคะ
ผักสลัด
อ่าทีนี้เราจะมาดูกันว่าความมหัศจรรย์ของผักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ทีนี้อยากถามว่าผักแบบนี้ค่ะเขามีสีอะไรเอ่ย
สีเขียวค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าสีเขียวเนี่ยเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรเอ่ย
ผักสุขภาพดี ผักสุขภาพดีค่ะ
อ่าสีเขียวของพืชนะคะเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองใช้ในการสังเคราะห์แสงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองอันต่อไปเราเรียกการทดลองนี้ว่าสีเขียววิเศษของผักนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะสกัดออกมาให้เป็นสีเขียวปีเลยเดี๋ยวเราเก็บผักกันก่อนนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ผักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงเพื่อที่จะสกัดคลอโรฟิลล์ออกมาเดี๋ยวเราจะดูซิว่าไอ้ผักแบบเนี้ยสีเขียวมันจะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเนาะถ้าเราเอาไปจุ่มน้ำธรรมดาเนี่ยคิดว่าสีเขียวจะออกมาไหม
ค่ะ อืม
ไม่ออกเนาะเดี๋ยวเรามีวิธีการว่าไอ้สีเขียววิเศษเนี่ยมันจะออกมายังไงนะคะ
ค่ะ
โอเค การทดลองอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการคัดแยกผักอันนี้ก่อนเราจะเด็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆ บีกเกอร์อันนี้นะคะบรรจุแอลกอฮอล์นะคะความเข้มข้นของมันคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเอาแอลกอฮอล์นี่แหละช่วยดึงสารคลอโรฟิลล์นะคะสารสีคลอโรฟิลล์ออกมา
หนูไม่ถนัด ใส่ถุงมืออะ
สีเริ่มเปลี่ยนหรือยังคะ
ว้าวมีนิดนึง
อ่าเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ในหลอดทดลองดู
มีผักติดมาด้วย
นี่คือการสกัดสารสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ออกมา แต่ถ้าเราทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ สารสีก็จะเป็นแบบนี้เลย เขียวเข้มขึ้นมาเห็นไหมคะ
เค็มมาก
เออ
อันใส่กิ๊บเลย
อ่ะแล้วมาดูความแตกต่างของการทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ของใบพืชที่เราแช่แอลกอฮอล์ชาบูลองคีบดูซิใบพืชใบผักนะคะ
ขาว
ที่เราแช่แอลกอฮอล์ไว้หนึ่งคืน
ขาว
มันจะเป็นสีอะไรเอ่ย
ขาว
อ่าและที่แช่เมื่อกี้
เขียว
อ่า
ผักที่เราเพิ่งแช่เนี่ยมันจะเขียวอย่างนี้นะคะแต่ถ้าแช่ไปหนึ่งคืนก็จะขาวจั๊วเลยเหมือนเราค่ะ
สารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ เขาจะดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากันแล้วจะปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราได้หายใจกันนี่แหละ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเราจะอาศัยแสงแล้วก็น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์สามอย่าง เดี๋ยวการทดลองต่อไปเราจะมาดูกันว่าออกซิเจนเนี่ยที่เขาปล่อยออกมานะคะ มันจะปล่อยออกมายังไง อ่ะ การทดลองนี้พี่ตั้งชื่อว่าผักกินแสงฟองฟู่ออกซิเจน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะฟองฟู่ยังไงเนาะ
ค่ะ
อ่าวิธีการทำนะคะ เราจะผสมเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะคะหนึ่งช้อนชาต่อน้ำอีกนิดนึงเบกกิ้งโซดาเมื่อผสมน้ำแล้วนะคะ เขาจะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนเนาะทีนี้เราบอกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะมีน้ำมีแสง แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือมาจาก เบกกิ้งโซดานั่นเอง ทีนี้เราละลายผสมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเทลงไปในนี้อ่ะ โอเค เย็นเจี๊ยบเลย ทีนี้เราก็จะเด็ดใบพืชนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย ให้ใบไม้นะคะ อยู่ในน้ำแบบนี้เนาะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ เวลาเราดูว่ามันหายใจยังไงเนาะ ให้ดูใต้ใบ เพราะว่าใต้ใบพืชจะมีปากใบ หนูเห็นฟองอากาศที่มันผุดๆออกมาไหมคะ
เห็นค่ะ
ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานเนาะ เขาก็ยิ่งมีฟองอากาศเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง ที่เรียกว่าก๊าซออกซิเจน วันนี้เนาะเราทำการทดลองกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วทั้งสี่การทดลองนะคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ รู้สึกว่าได้ทดลองอะไรเยอะแยะเลยค่ะ พี่วัดก็ต้องคิด วิธีการทำอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
อ่าสำหรับหน้าที่ของพี่เนาะก็จะเป็นคนคิดค้นเกี่ยวกับวิธีการการทดลองใหม่ๆนะคะ มาให้นักศึกษาคอยทดลองแล้วก็คอยเรียนรู้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ต่อยอดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้านการเกษตรนะคะ ไปใช้กับชีวิตประจำวันของเขาหรือว่าไปใช้กับทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรนะคะ ก็ตอนนี้เนาะทั้งกล้วยแล้วก็แอปเปิลนะคะ นอกจากที่เราจะหาพวกอุปกรณ์ใช้ในครัวเรือน มายืดอายุให้แอปเปิลยังสดอยู่ ให้กล้วยยังสดอยู่นะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็มีการทดลองแล้วว่าเขายืดอายุได้มากกว่าน้ำตาลผสมน้ำหรือว่าไอ้ถุง Active เมื่อกี้อีกด้วยนะ แล้วน้องชาบูคิดว่าวันนี้จะเอาความรู้อะไรไปใช้กับที่บ้านบ้างคะ
อืมว่าจะเอาแอปเปิลไปใส่กับที่ว่านค่ะ เพราะว่าชอบกินแอปเปิล
อ๋อชอบกินแอปเปิลแล้วกล้วยล่ะ
กล้วยก็ชอบค่ะ
อ๋อก็ได้ไปสองอันเลยเนาะทั้งกล้วยทั้งแอปเปิลนะคะ
เดี๋ยวหนูจะลองเอาการทดลองที่ฝึกวันนี้เนี่ยไปทำที่บ้านดูนะคะ
ค่ะ
แล้วเผื่ออนาคตเนี่ยหนูก็จะได้ทำผลิตภัณฑ์มาให้พี่วันลองด้วย
โอเครอเลยค่ะ
วันนี้หนูขอบคุณพี่วันมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ค่ะเคยมีคนลบไหมคะ
มีค่ะ มีทุกวันเลย เออ เออ
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวน Living Festival จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ช่วงเด็กพาเที่ยว
ช่วงเด็กพาเที่ยววันนี้จะพาน้องๆมาสัมผัสความหนาวสุดขั้วที่ Sub-Zero Ice Skate ค่ะ
เพื่อนๆค่ะ วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่คูคูนะคะ ก็คือเข้ามาเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ ตัวแข็งได้ แต่ว่าหนูเนี่ยไม่แข็งนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยอดทนหนูเนี่ยอดทน งั้นเราเข้าไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูน้องชาบูค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ค่ะ
มีพื้นฐานในการเล่นไหมคะ เคยเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็นโอเค
เป็นค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ฝนพาเข้าด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเคยเล่นมาก่อนไหมคะ
อ่า ไม่เคย
ไม่เคยเนาะครั้งแรกเนาะอ่าถอดรองเท้าไซส์ตรงนี้ค่ะอ่าโอเคแล้วก็ส้นชิดเลยเบอร์สามสิบสี่ครับอ่า
ขอเลยค่ะ
ได้รองเท้าแล้วครับ แล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็น safety นะคะมีหมวกแล้วก็มีศอกแล้วก็มีหัวเข่าแล้วก็สนับมือเดี๋ยวเรามาใส่รองเท้าก่อนนะครับ
เดินยากจัง
อ่าตัวนี้จะไม่เหมือนรองเท้าโรลเลอร์เบลดนะคะจะยากกว่าโรลเลอร์เบลดนิดนึง แต่ก็ feel จะคล้ายๆกันอยู่ในการสเก็ตนะคะ
เหมือนโดนรัดขา
<laughs>
พี่ขาแล้วไอซ์สเก็ตมันเล่นยากไหมคะ
ไอสเก็ตเล่นยากไหมถ้าคนที่เล่นสเก็ตล้อมาก่อนจะไม่ยากแต่ถ้าคนไม่เคยเล่นเลยก็จะยากมาก
ไม่เคยเล่น
ใช่เพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่อ่าไม่ใช่ของเล่นนะมันจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งจะยากกว่าสเก็ตล้อนะคะอ่าตัวนี้เป็นตัวใส่คลุมผมนะ
เคยมีคนล้มไหมคะ
มีค่ะมีทุกวันเลยมีทุกวันเลย อ่าอันนี้แมวน้ำนะคะหรือว่าซีล
ทำไมเราต้องใช้เหรอคะ
อ่าตัวนี้เอาไว้ใช้ประคองค่ะสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เก่งนะคะ
อ๋อหรือว่าจะเอาไว้ได้ให้เด็กตั้งก็ได้
อ่านั่งก็ได้นั่งก็ได้เข็นก็ได้สามารถเล่นได้สองคนหรือถ้าคนเดียวก็เข็นอย่างเดียวเนาะ อ่าขั้นตอนต่อไปนะก่อนจะลงลานสเก็ตนะครับเราต้องมาเรียนรู้ในการวางท่าของเท้าก่อนว่าเราต้องทำท่ายังไงเพื่อที่เวลาลงลานปั๊บจะได้ง่ายขึ้นนะคะขั้นตอนแรกอ่าเราทำเท้าเป็นตัววี
ค่ะ
ตัววีทีนี้เรากางแขนนิดนึงอ่าทีนี้เรายกย่ามซ้ายขวาให้อยู่กับที่อ่าอย่างนี้นะให้เป็นตัววีตลอดทีนี้เพิ่มความเร็วขึ้นเพิ่มความเร็วอย่างนี้ อ่า แล้วทีนี้นิ่งๆนะแล้วก็ย่อขาลงแล้วก็กระโดด อ่าอีกทีนึงย่อกระโดด โอเค อ่าทีนี้มาเรามาลงก่อนลงมานะจับจับสองมือก่อน
ไม่ลื่น
อ่าทีนี้ลงมาปั๊บฟิลจะรู้สึกว่าลื่นใช่ไหมทำขาตัววีอย่างนี้ยกย่ามทีนี้ก่อน ยกทีละนิดยกทีละนิดก้าวทีละนิด ยกซ้ายขวาทีละนิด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 เปิดขาตัววีตลอดนะคะ เออ อ่าตัววีอ่ายกอ่าตัววีตลอดนะคะ ซ้ายขวาอ่าอย่างนั้นแหละเดินคล้ายเพนกวินหลักการคล้ายเพนกวินอันนี้คือวอร์มขา
การเล่นไอซ์สเก็ตนอกจากจะสนุกแล้ว สเก็ตน้ำแข็งยังช่วยฝึกการทรงตัวและออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ
ต่อไปอ่าถูกต้องยืดออกไปนิดนึงยืดแขนไปนิดนึง อ่า เออ เออ
เหมือน
อ่ายกขามาอยู่ใกล้กัน ตามมาข้างหน้านะคะโอเค
ไม่มีที่จับทำไม่ได้
อ่าให้จับไว้ตลอดนะไม่ต้องกลัว ถ้าล้มเดี๋ยวจับไว้ให้เลยอ่ากางแขนนิดนึงไม่กางแขนล้มนะ อ่าอ่าไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ
วันนี้หนูขอบคุณพี่โจ๊กมากเลยนะคะที่มาสอนเล่นไอซ์สเก็ตให้หนู
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยววันหน้าสมมติถ้าหนูอยากมาเล่นอยากมาฝึกนะคะไอสเก็ตเราจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งจะมีแตกแขนงหลายกีฬาซึ่งจะมีฮอกกี้สเก็ตสเก็ตลีลาก็คือฟิกเกอร์สเก็ตและก็สปีดสเก็ตสมมติถ้าอนาคตข้างหน้าเราสนใจเรามาเล่นจริงๆแล้วพัฒนาต่อไปเป็นนักกีฬาต่อไปได้เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็ยังไม่ได้แพร่หลายมากกีฬานี้คือว่าเป็นกีฬาที่กำลังมาใหม่แล้วก็เป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็เร้าใจท้าทายนะคะ
เพื่อนๆคะหนูขอตัวไปเล่นไอซ์สเก็ตก่อนนะคะ นี่ก็คือหิมะนะคะของแท้เลย ว้าว เฮ้ ก็
หนาวสะใจสนุกสุดๆที่ Sub-Zero Ice Skate ค่ะ น้องๆ คนไหนอยากลองต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้เลยนะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเล่นไอซ์สเก็ตสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยเรารู้ไหมว่าไอซ์สเก็ต
ค่ะ
Sub-Zero Ice Skate ค่ะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย จะมีโปรโมชั่นภายในเดือนเกิดนะคะสำหรับน้องๆที่มาเล่นไอซ์สเก็ตนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ มีสิทธิพิเศษมากมาย เล่นไอซ์สเก็ตได้ สอง ชั่วโมงอ่ามีรูปถ่ายโพลารอยด์ให้ หนึ่ง ใบ อาหารเครื่องดื่มลด สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับน้องๆภายในเดือนเกิดที่มาใช้บริการที่ Sub-Zero Ice Skate Club ของเราค่ะ เอาไว้ว่างๆ น้องชาบู กลับมาใช้บริการที่ Sub-Zero Ice Skate Club อีกนะคะ
ค่ะ สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวไปฝึกงานที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.